โจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้ชิงตำแหน่งผู้นำสหรัฐจากเดโมแครตวัย 81 ปี และโดนัลด์ทรัมป์คู่แข่งจากรีพับลิกันวัย 78 ปี เข้าร่วมดีเบตแรกที่จัดขึ้นโดย CNN เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยทั้งคู่เปิดฉากโจมตีกันไปมาด้วยประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับแนวทางบริหารจัดการเศรษฐกิจของแต่ละฝ่าย ทางทรัมป์ระบุว่าในยุคของตัวเอง เศรษฐกิจอเมริกาเติบโต มีการจ้างงานสูงสุด และกล่าวหาไบเดนว่าบริหารงานด้านเศรษฐกิจได้อย่างย่ำแย่ และทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ด้านไบเดนกล่าวโทษทรัมป์ที่ให้สิทธิ์จำกัดสิทธิการทำแท้งทั่วประเทศ ด้วยการแต่งตั้งพวกผู้พิพากษาหัวอนุรักษ์นิยมในศาลสูงสหรัฐ ทางทรัมป์ก็ได้กล่าวหาว่าไบเดนล้มเหลวในการคุ้มกันชายแดนทางใต้ของสหรัฐ และเปิดทางให้มีการไหลบ่าเข้ามาของอาชญากรจำนวนมาก อีกทั้งทรัมป์ยังกล่าวโทษไบเดนเกี่ยวกับสงครามยูเครนด้วยว่าไบเดนให้เงินสนับสนุนจำนวนมากแก่ยูเครน แต่การรุกรานจะไม่เกิดขึ้นหากสหรัฐมีผู้นำที่ดี ทั้งนี้ตามรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างประเทศหลายๆสำนักระบุว่าไบเดนมีน้ำเสียงแหบแห้ง และพูดจาตะกุกตะกักบ่อยครั้งประกอบกับเสียงที่แหบพร่าเนื่องจากเขาป่วยด้วยอาการหวัดทำให้ผู้สนับสนุนหลายคนรู้สึกผิดหวังกับผลงานของเขาในครั้งนี้ และการกล่าวเกินจริงในประเด็นที่บอกว่าทรัมป์ให้ชาวอเมริกันฉีดสารฟอกขาวที่แขนเพื่อรักษาโรคโควิด -19 ขณะที่ทรัมป์ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากคำกล่าวอ้างอันเป็นเท็จหลายครั้งทั้งเรื่องของตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจการทำแท้งรวมทั้งประเด็นผู้อพยพที่ให้ข้อมูลไม่ถูกต้อง